ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมไม่ได้ทำการเปิดสวิตช์กุญแจนะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆดูอาการนี้รถสตาร์ทเอาเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเรามาดูอาการกันชัดๆก่อนตอนนี้นะครับชุดสวิตช์กุญแจไม่ได้เสียบกุญแจไม่ได้เปิดนะกุญแจวางตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ยผมจะแตะขั้วแบตเตอรี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับจาก ช่วงต้นคลิปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ได้ดูปัญหาไปแล้วนะครับของรถเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขไปรับรู้ไปดูปัญหาและก็ นะครับวิธีการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหากเมื่อเพื่อนๆเจอปัญหาเหมือนช่วงต้นคลิปนะครับก็คือ นะครับ กุญแจก็ไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆแต่นะครับ ไดสตาร์ทหมุนทำงานเองอยู่ตลอดเวลาถ้าไดสตาร์ททำงานเองอยู่ตลอดเวลาลักษณะแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะทำให้ไฟไม่ลดไดสตาร์ท ร้อนจัดนะครับถ่านได หมดนะครับทุ่นไดไหม้นะครับเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงแบตเตอรี่อาจจะร้อนจัดแล้วก็นะครับอาจจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมแล้วก็ระเบิดในที่สุดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับมารับทราบมารับรู้มาดูปัญหานะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเบื้องต้นเลยนะครับเพื่อนๆ สวิตช์กุญแจไม่ได้เปิดนะ นะครับสวิตช์กุญแจไม่ได้เปิดนะครับตอนนี้นะครับไฟก็ไม่ขึ้นเรือนไมล์ไม่มีอะไรเลยนะครับก็ นะครับเราไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจไฟก็ไม่มาที่เรือนไมล์กันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ให้เพื่อนๆดูกันชัวร์ๆชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีแสงสะท้อน อ่าไม่มีแสงไฟที่เรือนไมล์แต่อย่างใดนะครับถ้าเราจะไปโทษชุดสวิตช์กุญแจตัดปัญหาไปได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ อ่าเราไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะในเคสนี้นะครับเพื่อนๆอ่าให้เพื่อนๆดูกันชัดๆมีแสงไฟสีเหลืองไหมที่เรือนไมล์ นะครับตอนนี้ก็ไม่มีนะครับ อ่าพอผมแตะขั้วแบตเตอรี่เท่านั้นแหละนะครับเพื่อนๆอาการก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆนะครับดูอาการ กันชัดๆอีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบนะครับผมจะไม่พูดแทรกนะครับเพื่อนๆนะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับพิจารณานะครับแล้วก็ ฟังเสียงเอานะครับผมไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราเห็นอาการไปแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาฉุกเฉินเฉพาะหน้าอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดปุ่มสตาร์ทย้ำๆย้ำๆย้ำๆเข้าไปนะครับเพื่อนๆ นะครับ ย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวก็หายเองนะครับ อาการไดสตาร์ทค้างนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ามันเกิดจากอะไรล่ะทำไมถึงต้องนะครับ อ่ากดปุ่มสตาร์ทย้ำๆย้ำๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ นะครับอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังช่วงท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับให้เอามือมาเคาะที่ นะครับไอ้เจ้าตัวรีเลย์สตาร์ทนะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไอ้เจ้ารีเลย์สตาร์ทแต่ละรุ่นนะครับ วางอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกันนะครับ บางทีเราอาจจะไปเคาะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้นะครับ จากอาการที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆพอผมมาทำการขยับหรือว่าเคาะรีเลย์นะครับ มาทำการขยับหรือว่าเคาะรีเลย์อาการ ไดสตาร์ทค้างก็หายไปนะครับเพื่อนๆ จากตอนแรกนะครับผมกดปุ่มสตาร์ทย้ำๆย้ำๆแล้วก็หายไปนะครับพอผมสตาร์ทเล่นสตาร์ทไปสตาร์ทมาก็เกิดอาการค้างอีกเหมือนเดิมนะครับทีนี้นะครับ ก็นะครับมาลองขยับที่รีเลย์มาลองเคาะรีเลย์อาการก็หายไปนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอีกอาการหนึ่งนะครับที่ มักจะเจอในรถที่เป็น สตาร์ทมือนะครับเพื่อนๆก็คือ อาการของ นะครับรีเลย์ค้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอาการของรีเลย์ค้างนั่นเองนะครับ รีเลย์ค้างนะครับ รีเลย์ค้าง นะครับนั่นหมายความว่าเราไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับแต่นะครับ เราไม่เปิดสวิตช์กุญแจแต่นะครับรีเลย์มันค้างก็คือรีเลย์จะต่อกระแสไฟนะครับจากแบตเตอรี่ไปที่ไดสตาร์ทโดยตรงนะครับเพื่อนๆ นะครับนั่นหมายความว่านะครับ ไดสตาร์ทนะครับจะทำงานไปจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับเพื่อนๆนะครับไดสตาร์ทจะทำงานไปจนกว่าแบตเตอรี่จะหมด นั่นแหละนะครับที่ผมได้บอกไปช่วงต้นคลิปนะครับมีโอกาสทำให้ไฟไหม้รถได้นะครับอันเนื่องมาจากไดสตาร์ทมันทำงานอยู่ตลอดเวลามันร้อนจัด นะครับไดไหม้สายไฟร้อนนะครับเพื่อนๆนะครับร้อนมาจนถึงแบตเตอรี่มีโอกาสที่แบตเตอรี่จะบวมแล้วก็ระเบิดขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆ นะครับ เมื่อเรารู้ต้นตอของปัญหาแล้วนะครับเราก็นะครับทำการถอดออกมานี่แหละนะครับไอ้เจ้าหน้าตาของรีเลย์สตาร์ทนะครับในตระกูลเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะจะมีกล้องตัวนี้เขาเรียกว่ารีเลย์สตาร์ทนะครับเพื่อนๆไอ้รีเลย์สตาร์ทนะครับจะมีสายไฟนะครับเส้นใหญ่นะครับหรือว่าตัวแจ็คใหญ่นะครับ สองเส้นใช่ไหม นะครับนั่นหมายความว่าสายไฟนะครับ จากแบตเตอรี่นะครับวิ่งเข้ามารอกันที่รีเลย์นะครับรอเพียงแค่ นะครับรีเลย์ทำการนะครับต่อวงจรกาวนะปุ่มสตาร์ทกดปุ่มสตาร์ทปุ่มสตาร์ท ต่อวงจรกาวของรีเลย์ครบถ้วนนะครับรีเลย์ก็จะทำการต่อไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ไดสตาร์ทนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ปัญหาก็คือนะครับไอ้เจ้ารีเลย์สตาร์ทมันเกิดอาการค้าง นะครับหน้าสัมผัสหน้าทองขาวมันละลาย ติดกันนะครับทำให้นะครับ รีเลย์ต่อกระแสไฟจากแบตเตอรี่ไปที่ไดสตาร์ทโดยตรงต่อตลอดเวลานั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับ รีเลย์สตาร์ทนะครับ ของเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ จะสามารถใช้ร่วมกับรุ่นไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า Yamaha Mio Fino Click Wave นะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นี่แหละนะครับสามารถใช้รีเลย์สตาร์ทร่วมกันได้นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ดูจากรูปทรงเลยก็แล้วกันนะครับรีเลย์ที่ผมไปซื้อมานะครับเป็นรีเลย์ของเทียมนะโลโก้ Yamaha ตัวนี้เป็น โลโก้ก๊อปปี้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าไปไปที่ศูนย์ Honda แล้วเขาบอกว่าต้องรอสั่งนะครับมันใช้ร่วมกัน กับนะครับคลิก คลิกเก่านะครับอ่าคลิกเก่าคลิกหนึ่งร้อยสิบ ไอ นั่นแหละคลิกกระบูนั่นแหละนะครับเพื่อนๆแต่ว่าของไม่มีต้องรอสั่งแต่ว่าลูกค้าอยากได้รถใช้ไงนะครับก็เลยจำเป็นต้องเอาของเทียมของก๊อปปี้ในท้องตลาดไปใช้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับรูปทรงเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าก็อย่างที่บอกไว้นะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น Mio Fino คลิกหนึ่งร้อยสิบ นะครับทั้งคาบูหัวฉีดแล้วก็เวฟหนึ่งสองห้าเอ้ยไม่ใช่
ที่ติดอยู่นำโมงหั้นต้นชั่วโมง
เวฟร้อยสิบไอนะครับสามารถใช้รีเลย์ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆรุ่นนะครับที่บอกมาไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะครับ
ติดอยู่นำหมู่ต้นชั่วโมงออกบ่ได้
อันนี้ก็นะครับซื้อตัวใหม่มาก็สวมลงไปนะครับทีนี้ก็ทำการต่อแบตเตอรี่เข้าไป นะครับอ่าเคาะๆหน่อยนะครับ อ่าเรามาเทสดูนะครับว่าจะเกิดอาการเหมือนเดิมไหม นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมที่จะประกอบและก็พร้อมที่จะ ส่งงานนะครับเพื่อนๆสำหรับการแก้ปัญหานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ นอกเสียจากว่ากรณีนะครับรีเรย์สตาร์ทค้างแล้วก็ยังมี อาการนะครับ แบตเตอรี่ช็อตสลับขั้วนะครับเพื่อนๆไดหมุนสตาร์ไดหมุนเองได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆไดหมุนเองแต่ว่าเป็นการหมุนกลับด้านนะครับ เครื่องยนต์จะไม่ติดนะครับ เป็นอาการของแบตเตอรี่ช็อตสลับขั้วนะครับ ไฟมันจะย้อนไปทางขั้วลบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ จะวนย้อนกลับมาลงกาวที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆก็ นะครับทำให้ไดสตาร์ทมีอาการค้างได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเอาครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ